มาหอดคันที่สองนะครับเอ้ยคันที่สามเหมือนคันที่สอง บ้านนี้ยังบ้วย บ้านบัวแก้วอำเภอกุดรังเลยเนาะ
อำเภอกุดรัง
กุดรังนะครับผม ถนนเส้นนี้ไปอันนั้นได้ไหมติ ไปนาเจียกอะไรมันบ่
ไปทางเสียไปทางเสีย
แม่นบ่โอ้กลับไปทางนั้น
ทางเจ้าเขามาเจ้าเลี้ยวโรงเรียนมาบ่
ครับ
เออเจ้าเลี้ยวโรงเรียนมาเจ้าตรงลงไปพุ่นเลยมันถึงไปทางเสีย
จอห์นเดียยังเฮ็ดเหมือนเสานะครับจอห์นเดียมันเฮ็ดยาก เพราะว่ามันดึกแล้ว
อยู่ไสจอนเดีย
อยู่บลบือครับ ครับ นี่ก็สี่สิบแรง ว่าหันกัน แล้วไว้อยู่ดอกแต่ว่ามันแล่นรถไกลอยู่ร้อยกว่าโล เนี่ยเป็นตู้แอร์เก่าเด้อครับเด้อตัวนี้ ครับ มีให้เบิ่งทุกมื้อครับสำหรับอูเฮาแนวยกมัน มีทุกวันนะครับ ติดทุกวันมีทุกวันนะครับ ครับเบิ่งบ้านเราหลังสำวังเดี๋ยวน้องเบิ่ง โอ้ยเพิ่นให้เฮียนเรา เบิ่งครับ โอ้ <laughs> มีฮอดขนมเส้น <laughs> โอ้ต้มยำ พุ่นนะครับบ้านเราหลังไง บ่ค่อยกินข้าวดอกเด็กน้อยวัยรุ่น ต่อถุงยางมีบ่ต่อเอ้ย เตรียมแล้วถุงยางกันนะ <laughs> ใหญ่ขาด นะครับเป็นสี่สิบแรงสีน้ำเงินนะครับเด้อ นะครับตัวนี้ สวยๆแน่นอนนะครับสีน้ำเงินมันนี้ติดสองคันเลยครับสีน้ำเงิน ห้าสิบแรงนะครับติดคันมันหันมา น้องกะนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ สี่สิบแรงนะครับผม ผ้าสิบห้าผืนอยู่ที่อำเภอกุดรังนะครับผม จังหวัด มหาสารคามบอกพี่น้อง นะครับตัวนี้ สีน้ำเงินสวยๆอีกแล้วนะครับบ้านหยังไงผมลืม
บ้านบัวแก้วครับ
บ้านบัวแก้ว
บัวแก้ว
บ้านบัวแก้วนะครับ เอฟ ซี อูไพฑูรย์มาเบิ่งได้นะครับถ้าผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดไปเบิ่งหม่องหันนะครับ
บัวแก้วเริ่มแก้ว
มีอยู่หลายหม่องครับผม มีแทบทุกหมู่บ้านนะครับ แถวบลบือก็หลายนะครับกุดลังก็หลายนะครับ กุหลาบไปฮอดปอพานบ้านปอพงปอพานแม่นเบิดเลยนะครับ ครับ คันที่สามของมื้อนี้นะครับผม ก็ติดตั้งแต่ บ่ายสามนะครับผมเราก็เดินทางมาอีกนะครับผม ตัวนี้สวยๆนะครับ นี่คือสอนวิธีการก่อผ้าให้แล้วนะครับผมอันนี้ผมขอยุดซี่ผืนนะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ด้านข้างนะครับผม แล้วก็เอาอันนี้ก็เกาะ ซ้นกันนะครับแล้วก็ฟังด้านข้างด้านนี้อันนี้ด้านข้างคือกรณีว่า มันมันหัวบ่หลายนะครับผมก็เขาก็ฝากไปน้ำใดคือกันนะครับ ตัวนี้ ก็คือมันมันหัวบ่หลายนะพี่น้องอันนี้สองผืนนี่เต็มมันบ่ล่ะเอากองมันซ้นกันฟังนี่ก็กรณีว่ามันมันหน่อยๆเขาก็ฝากกันไปได้นะครับ แล้วก็แถมเสื้อนะครับผม แถมเสื้อ แถมเสื้อจับฉลากด้วยนะครับ นี่
เขียนชื่อที่อยู่หรือเบอร์โทร
นี่ครับมีเสื้อสองตัวนะครับผม มีเบอร์กาป่ะล่ะปากกาแล้วนี่บังมีป่ะ
ปากกาที่ให้มามันปากกามันเขียนไม่ออก
โอ้ต้องไปซื้อใหม่สิงั้นนะ
มันบอกมันแพง
มันแพงปากกามันแพงกว่าขวดเหล้า <laughs> ปากกาแพงกว่าขวดเหล้าแล้วซื้อเมื่อไรยักเทียปากกา เงินไหลเฮ้า นะครับ สวยงามเหมือนเดิมครับสำหรับอูเฮานะครับพี่น้อง อ้ายแล้วสั่งเกียบเดือนแล้วนะครับเด้อ ของกุดลังนะครับของเราเป็นตู้แอร์เราเฮ็ดตู้แอร์เองแหละที่นี่เพิ่นรื้อออกนะครับเพราะว่ามันติดตั้งบ่ได้ก็เลย รื้อตู้แอร์ออกเครื่องนึงนะครับ งามนะครับงามงามสวยงามด้วยล่ะ ลองให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับประกอบวงประกอบบอกก่อนนะครับตัวนี้ ทอแล้วแต่งแล้วจะได้ยินนะครับ กระบอกเหลืองสวยๆนะครับ นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสั่งตอนนี้ก็น่าจะได้ นะครับ กะบ่ปลายเดือนมีนากะ เมษาเลยนะครับเพราะว่างานงานเดือนเมษาเขามาหลายแล้วนะครับ หูกระจกอยู่ไหนชิ้น หูกระจกใส่หน่อย หูกระจกบ่มีเด้อ กระจกเราอยู่ไหน นะครับถ้าผู้ใดสั่งตอนนี้นะครับ ถ้าผมส่งงานออกได้ เร็วที่สุดแล้วก็ยังพอมีเวลาของปลายเดือนมีนาก็สิได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าผมส่งงานบ่ทันหรือว่ามันจังใดก็น่าจะได้เดือนเมษานะครับเด้อถ้าผู้ใดสั่งตั้งแต่มื้อนี้นะครับ เพราะว่าออกจากนี้ก็ สิได้ขึ้นสายโคราชเฮาต่อนะครับผม ก็สิมีเสริงสาง เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะบอกอีกเที่ยนะครับอยู่ในคลิปคันที่สี่นะครับของบลบือนะครับจอห์นเดียร์สี่สิบห้าแรง นะครับ ว่าสิมีเสริงสางสี่สิบห้าแรง บวกผานขุดมันบวกผ้านะครับเพิ่นสั่งไว้แล้วก็จะมีโนนสูง นะครับ โนนสูงก็สิเป็นฟอร์ดแยกระบบนะครับ ออกจากโนนสูงก็สิมาพี่ไม้แถวๆโรงงานน้ำตาลพี่ไม้นะครับพี่น้อง นะครับแถวโรงงานน้ำตาลพี่ไม้ห้าสิบแรงนะครับ อยู่พี่ไม้นะครับผมนัดโทรนัดกันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็รอรอขั้นตอนการผลิตนะครับผม อยู่นะครับ อันไหนก็ มื้อนี้วันที่สาม เขียนเบอร์โทรเขียนนั่นรถ ครับห้าเมตรได้นะครับพี่น้อง เออ งามครับงามงาม ครับผู้ใดอยากได้อันใดก็สั่งนะครับเด้อบ่ว่าสิเป็น ผ้ายกมันนะครับผมผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อผืนสองสั้นนะครับ ผูกหูคาดเชือกกากบาทให้นะครับผมผ้าหนานะครับตัวนี้เย็บตะเข็บให้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็แนวยกมันนะครับกระบอกเดียวสองกระบอกนะครับ แล้วก็รถรุ่นใดนะครับ บอกเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ คีบนะครับ คีบโดดๆหรือสิเป็นคีบ two in one กับยกมัน หรือว่าสิเป็นคีบ three in one แนวยกมันบวกตักบวกคีบจังซี่นะครับ มีเบิดนะครับพี่น้องพี่น้องสามารถสั่งเฮาเข้ามาได้นะครับ หรือว่าสิเป็นผานขุดมันนะครับ รุ่นใดรุ่นน้อยรุ่นใหญ่นะครับ บอกมานะครับราคาก็ตามตามรุ่นนะครับเด้อ นะครับตัวนี้ ครับผมพี่น้องท่านใดสนใจอันใดก็นะครับ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม เอากะจะได้ไปต่อกันอีกมื้ออื่นนะครับเช้าอยู่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ผม กันต่อนะครับ อืม เพราะว่า กะถ้าที่เครื่องก็ต้องรถสองคันจังซี่นะครับ แต่ว่าถ้าไปไกลอีหลีผมก็สิเอาไปแค่คันเดียวรถตู้เพราะมันบ่ไหวนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ กาฬสินธุ์สารคาม ขอนแก่นจังซี่ก็ถ้าผมเอามาหลายได้ผมก็สิเอามานะครับสองคัน แต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ลดลงมาแค่ว่ารอบละสามคันเพราะมันได้ขับรถซอยกันนะครับ มันเมื่อยเวลาเราไปไกลๆจังซี่พี่น้อง นะครับอาจถ้าถ้าล่าช้าแหน่หรือส่งก่อนกำหนดแหน่ก็นะครับ ก็สิโทรบอกพี่น้องเรานะครับก่อนเดินทางอยู่มื้อสองมื้อนะครับเด้อ นะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กรางทั้งคันนะครับก็บอกฟอร์ดใหญ่ๆนะครับ ผม control สี่สิบ ลิตร สายสองสั้นนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นะครับ ทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ ผม โอเคนะพี่น้องเนาะจัง มาพ้อกันนะครับคลิปต่อไปนะครับมื้ออื่นเช้านะครับ